ถือปลายังเนาะถือไว้ขนาดเลยพูนี่เสียงตามตามใส่ยังบ่แล้วซ้ำนี่ พูดเบิ่งนี่ ฮู้ อุ้ย เนี่ย อ้าวเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ โอ้นึกว่าหลุดเนาะ ดูดูเลยนี่ อืมอุ้ย ปลายังดีคือคืออยู่อุ้ยอุ้ยของแท้ของแท้ อ๋อ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาพอกับบ่าวอาทิตย์คือเก่า มื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิพาพ่อแม่พี่น้องมา เอ่อมาใส่เบ็ดเนาะนี่เนาะเบ็ด มีทั้งเบ็ดปลาและเบ็ดกบเนาะเฮาสิใส่มื้อนี้เนาะ เอ่อซึ่งว่า หลักๆเลยก็เบ็ดปลาเนาะ ล่องๆก็คือสิแม่นเบ็ดกบ มื้อนี้เฮามาใส่อยู่น้องเนาะน้องดง อยู่ดงเนาะน้องอยู่แต่ว่า เขาตันดงเนาะตันอยู่ ห้องไปทิมซึ่งมันเป็นดงเนาะ เขาตัน ไว้ นี่ เป็นน้องสาเนาะ แต่ว่าเขาตันดงไว้ อยู่ ใกล้ๆกับบ้านนี่แหละพี่น้องบ่ได้อยู่กงอยู่ไกลดอก หมอๆกับบ้านอยู่เฮือนนี่แหละ อืม เนาะน้องนี่จะจะหกเป็นพิเศษเนี่ย โอ้ใช่เลยทางไป อุ้ย เพราะว่าเฮากับบ่ได้เขาเนาะ บ่ได้เขามาดนแหละบ่ได้มาใส่ดนเลยเนาะ อืม อู้ น้ำขุ่นเนาะพี่น้อง คักแล้วใส่เบ็ดกบนำเนาะ กบเบ็ดปลาพร้อมเนาะ นี่เขาสิใส่อยู่นี่เนาะ อุ้ยน้ำเลยดิโอ้ยนึกว่าใหม่ธรรมดา จับไปนี่น้ำล้วนๆเลยนี่ อุ้ย อืมเบ็ดยังบักลายอย่างนี้ ใส่ยังบ่เละเอาซำนี่ นี่ ใส่ทีๆเลยล้างนี่ นี่ถึกแล้วนี่ มาลุ้นกันว่าปลาหยังนี่คือว่าถือไว้แท้ อุ้ย อุ้ยปลาดุกพี่น้อง อู้ตัว เออ ปลาดุก นี่ ปลาฮักกระใส่เดี่ยวเลยนี่ อ้าวปลาดุกหาวเลยใส่ทีทีแล้วได้เนี่ยนี่ อู้ขักลายขักลาย เบิ่งเบิ่งกินเลิกบ่ ถ้ากินเลิกก็สิใส่ไปต่อลังใหม่เลย โอ้กินบ่เลิกเนาะกินตื่นๆเนาะ ปลดๆเอาก่อนเนาะ ปลดเอาแล้วก็ใส่เอาลังใหม่อีกเนาะ นี่ แฟตบ่ได้มานำ มันมืดแน่นี่ปลาดุก โอ้ สุดยอด นี่ลังหนึ่งก็อยู่นี่ใกล้ๆนี่ โอ้ย บ่เห็นหุ่งก็ขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ใส่ฮักกะแล้วเบ็ดกับบ่เบิดว่าสิเมื่อได้ยินเสียงตามตาม ถือปลายังเนาะถือไว้ขนาดเลยพูด ยินเสียงตามตามใส่ยังบ่แล้วซ้ำนี่ พูดเบิ่งนี่ ฮู้ ฮู้ อืมโต ปลาซิโหเนาะ ปลาโต โอ้ยใส่เอาปลาดุกเลยนี่มันถือเจ้าจะแดงเลย เอ้าปลาซิโหก็เก็บเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ที่เสียงตามตามอยู่ว่าสิมือเลย เออ เอาเก็บก่อน หนึ่งแต้มอีกแล้วพอดีสองแต้มถึงปลาดุก มาบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้เขาถึงขันว่ามายามมาเนาะบัดนี้เนาะถึงตอนมายามเขาเลย โอ้ยเป็นจะได้ดิเบ็ดก็ใส่บ่เบิดเนาะสิมานบ่หรือบ่มานเนาะ ต้องมาลุ้นกันพี่น้องไป ปรุงเหยื่อเข้าปลาผู้ไปเอาเอาเลย อันนี้ก็ประมาณประมาณสักสองทุ่มกว่าๆเลยเนาะ ทุ่มกว่าๆจะสักสองทุ่มเลยนะ เสื้อขาดบ่
บ่
โอ้โหอัดไว้ดีนะยันแบะเขา โอ้โห มือกล่องเขาสิเขาได้บ่ละเอ้า ไปปล่อย ผงเหยื่อเนาะ ดูว่าสิมานหรือบ่มาลุ้นกันพี่น้อง อู้ พบต้น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาลุ้นกันเลย ล้างแหลกหน่อยเนาะ โอ้โบติ้งเลยล้างแหลก คือสิโบมานเบิ่งส่ง ขออยากไปตกตรงนี้แล้วเด้ โอ้โบมานแต่หลอนเนาะ โบมานอยู่กันแต่หลอน อืม เหยื่อกันเป็นเหยื่อขี้กระเดือนเนาะ ง่ายๆเลย เหยียบเข้าไป เหยียบเข้าไป เนาะ บ่ค่อยอยากอยู่ปานใด หึ เสียงดังปกๆเด้ มีเจ๊บ่จักตัวน่ะ อือ ไป สิไปนำถืออันนี้มาบ่จักแต่บ่ถือ หลังที่สอง หลังที่สองก็บ่ถือเนาะ หลังที่สองก็มีจะมีแต่เครื่องบวบเลยนี่ เครื่องบักแตงเครื่องบักบวบ หลังที่สาม ที่สามก็มิดเนาะ บ่ร้อนเลยหลังนี่ ที่สี่ หลังที่สี่ ที่สี่ก็ยังบ่อยากร้อนปานใดแต่ก็ เปลี่ยนเหยื่อใหม่เลยซะ หลังนี้เป็นหลังที่หาเนาะติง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 นี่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  นี่นี่ดูเลยไปจังนี่ มันอยู่มันติงอยู่นี่ มีรุ่นมีรุ่นนี่ ติงอยู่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  เห็นบ่เห็นบ่ อุ้ย เนี่ย อ้าวเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ โอ้นึกว่าหลุดเนาะ เรียบร้อยเรียบร้อยพี่น้อง ใส่ทีทีเลยได้ เพราะว่าพื้นที่เขาใส่มันน้อยเนาะ เขามันบ่ค่อยมีพื้นที่ให้ใส่เนาะ เขาเลยใส่ทีทีเลย เห็นหุงอยู่ปะ เห็นอยู่ว่ามุมกล้องนี่
เห็นเห็น
โอ้ ป้าป้าหน่อยๆยังคือฮักเงียงเนี่ย คนอื่นบ่เท่าก็ต้องฮักเงียงก่อนเนาะ นี่ หนึ่งแต้มนี่ใช่เลย เอานะฮะ หนึ่งแต้ม ใส่เลยนี่ นี่ <laughs> ของเขา ไป ไปล้างต่อไปเลยฟูไปล้างฟูเลย อุ้ย เสียงแห้งจุอุ้ยไปไปไปเบิ้งคุณก่อน เบิ้งคุณก่อนเบิ้งคุณก่อน มามาเข้ามา เอามาทำมา เฮ้ยยังไง อุ้ยอุ้ย
จับลงจับลงก่อน
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยค่อยๆ อุ้ย โอ้ย สีทับทิมนี่ดอก สีทองนี่ดอก อุ้ย ใส่เสียงมาแต่ไกลเลย อู้หู อู้หู โอ้ย โอ้ นี่ นี่ เฮ็ดให้บ่าวอาทิตย์ปลาเบ็ด หลังซุ่มน้ำมาเลยเนาะ ทำมาเอาเพิ่นก่อน นี่ ใส่ของเลย นี่ เรียบร้อย ดีดแห้งเลยเนาะ จะตกใจเลย ยังอีกเลย ไปไปล้างหน้าเลยล้างข้างหน้ามันบดีนี่ก็บันอะไรจังว่าเบิ่งเนาะ โอ้ยเบ็ดกบอยู่ซื่อๆเนาะ นี่เบ็ดกบนี่ นี่นี่นี่ถือถืออีกแล้วถืออีกแล้วนี่ นี่นี่ นี่นี่นี่เบิ่งนี่พูดดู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 เลยนี่ อืมพูด เบิ่งปลายังดีคือคืออยู่อุ้ยอุ้ยของแท้ของแท้ อ๋อตัว อ๋อปลาเขือ เอาอยู่ปะ <coughs> ปล่อยนี่อยากตายได้ปล่อยนี่ โอ้มันกินบ่เลิกเนาะ ปรากฏข้าง ขึ้นมาได้จะได้ปรากฏข้าง นี่ หางสีทองเนาะ เขียบทองเบิด โอ้ย บุนาเลยเนาะ เอาไป ขอฟังเสียงดีตามตาม ขอว่า ป้ามันเป็นป้าหัวหามเอาไปอีกไปกินอีกแถม ป่อนเบิดเลย สั่งเด้เนาะ คนว่าเพิ่นเป็นปลาดุกได มาพี่น้องมา นี่ สรุปผลงานนี่ ในซำนี้เนาะ ปลาดุก หนึ่งแต้ม กับปลาซีโฮและกับปลาในเนาะ สามแต้ม สำหรับพยายามเนาะกบกับไรจักโตเบ็ดกบกับประมาณหกเจ็ดลังเนาะ ไรจักโต เอ้ามาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนว่าป้านี่มาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเนาะคอยว่า มื้ออื่นเช้านี่มีเด็ดกว่า ตอนนี้เนาะเพราะว่า เอ่อตอนนี้มันเงียบเด้เจ้าน้อยดึกๆมาฝนตกป้าออกหากินเนาะ เชื่อแน่นอนว่ามื้ออื่นเช้านี่มีลุ้นแน่นอน สุดท้ายนี่บ่าวที่จะขอฝากเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เบิ่งนำกันตลอดมาสำหรับคลิปนี้หัน สิเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วเฮาย้ำเอ่อมื้อเช้านี่สิเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะเพราะว่า มันสิยาวเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่